ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาซานฟรานซิสโกนะคะ ก็เลย เห็นวิวสวยๆ ก็เลยจอดรถพัก แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะคะ ข้างหลังที่ได้เห็นเป็นตึกเนี่ยค่ะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสถาปัตยกรรมของของที่นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ข้างในก็จะเป็น ตึกก่อก่อสร้างนะคะ จะมีเสาเสาของมัน แล้วก็จะมีอนุสาวรีย์ ต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดนะคะ เขาไม่ได้เปิดไม่ได้เข้าไปชม อาจจะลมลมแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าใกล้กับ แปซิฟิก อ่าเดี๋ยวมาดูทางนี้ อันนี้จะเป็นเป็นอะไร เป็นสนามกอล์ฟค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างล่างเป็นสนามกอล์ฟนะคะ ก็จะมีคนตีกอล์ฟ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น เป็นสีแดงๆนะคะ ถ้ามาซานฟรานซิสโกเตรียม เสื้อกันหนาวเลยค่ะ เพราะว่า ซานฟรานจะหนาวทั้งปีเลยค่ะ ไม่มี summer ก็หนาวนะคะ ไม่มีหน้าร้อนเพราะว่า เมืองซานฟรานจะอยู่ระหว่างแม่น้ำมหาสมุทร แล้วก็ทะเลเออแล้วก็อ่าวนะคะ มันก็เลยมันก็เลยหนาวลมจาก ลมจากน้ำนะคะ ตีเข้ามา หนาวก็เลยต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมา ก็เดินเล่นค่ะเพื่อนๆค่ะไม่มีอะไร ภาพ สวยๆวิวสวยๆ แรง อันนี้ summer นะคะ summer นี่ สะบั้นเลยนะคะนี่ อ่า ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่อื่นที่สวยๆกันต่อนะคะ เจ้าเอ๋เพื่อนๆจ๋าพาเพื่อนๆมาดูเอ่อควาย <laughs> ฝรั่ง ควายอเมริกันควายเนาะจะเป็นแบบนี้นะคะ ควายควายที่นี่จะเป็นแบบนี้
Mm.
มีขนเยอะๆ ขนเต็มตัวเลย อยู่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะคะ
Yeah.
ในแคลิฟอร์เนียเนี่ยแหละค่ะ
Their winter coat is falling off.
นะคะ อ๋อหน้าหนาวก็จะขนก็จะร่วง อันนี้ summer เนาะก็เลยขนขนเยอะ อืมกำลังกินหญ้าใหญ่เลยค่ะ ควายฝรั่งเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> อเมริกันควาย เนี่ยค่ะเขาก็จะล้อมรั้วทำรั้วไว้ให้คน เอ่อที่มาอ่า เอ่อเอ่อสวนสาธารณะเนี่ยได้ได้ชมได้รับชมนะคะ ก็มีไม่เยอะอะค่ะ ก็มีเท่านี้เท่าที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สิบตัว เนาะ ten buffalo
Shy.
Yes นะคะก็จะทำรั้วไว้ ต้นยูคาลิปตัสค่ะเพื่อนๆ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ขนเขาจะเยอะๆเพราะว่าที่นี่อากาศหนาวเนาะเขาก็เลยตามธรรมชาติของเขาขนเขาก็เลยจะเยอะนะคะ ควายฝรั่ง เป็นแบบนี้ไม่เหมือนควายบ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะขนเต็มหน้าเต็มตาเลยค่ะ เต็มตัวเลย กำลังกินหญ้า นะคะถ่ายบริเวณสวนสาธารณะให้เพื่อนๆดู ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ผู้คนก็จะออกมา อ้าวใครเนี่ย <laughs> น้องครู อากาศก็เย็นๆค่ะเพื่อนๆอากาศมันลม ลมหนาว อันนี้ต้นยูคาลิปตัส ต้นใหญ่ ที่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ยูคาลิปตัส นะคะบริเวณสวนสาธารณะเขากว้างใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ในสวนสาธารณะก็จะมีต้นไม้อย่างนี้นะคะเพื่อนต้นไม้เยอะแยะเลย ส่วนมากก็จะเป็นยูคายูคาลิปตัส ต้นใหญ่ต้นโอ้ยอลังการ แตกหน่อออกมาโอ้โหเยอะแยะใหญ่มากเลย แตกกิ่งก้านสาขา นี่ค่ะ ใหญ่สูงเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสวนสาธารณะค่ะ ก็จะมีคนมาปั่นจักรยานมาเดินออกกำลังกายนะคะ อากาศดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปหลายที่เลย ก่อนกลับบ้านแล้วก็จะมาชมสะพานพาเพื่อนๆมาชมสะพานโกลเด้นเกตอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะบนสะพานก็จะมี มีรถเยอะเลยค่ะ ก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งทางนู้นนะคะ ตอนนี้อยู่ซานฟรานซิสโกอยู่ลมแรงมากเลยค่ะ นะคะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศก่อนกลับบ้านให้เพื่อนๆได้ชม วันนี้ลมแรงค่ะเพื่อนๆ แดดหมดแล้วค่ะ ตอนเช้ามีแดดพอบ่ายมาสายมา แดดหมดไปแล้วค่ะ ลมก็เลยแรง แล้วก็อากาศก็เลยเย็นนิดนึงค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นจุดจุดชมวิวนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเห็นเป็นบันไดนะคะ ทางขึ้นขึ้นไปอ่าไปไปไปชมวิวในมุมสูงอะนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆของ Golden Gate หรือสะพานแดง ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ จะสังเกตว่ามีหมอกด้วยค่ะวันนี้เป็น สลัวสลัวเป็นเป็นไม่ค่อย ทัศนียภาพไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มีเรือด้วย ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะผ่อนคลาย โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ